ค่ะเนื่องจากหลักสูตรบัญชีมหาบัณฑิตคณะวิทยาการจัดการมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์เรามุ่งเน้นพัฒนานักวิชาชีพบัญชีให้ก้าวไปสู่ความสำเร็จในสายงานวิชาชีพบัญชีต่างๆดังนั้นรูปแบบการจัดการเรียนการสอนของเราจึงเน้นทักษะการคิดวิเคราะห์และแก้ปัญหาจากกรณีศึกษาที่เกิดขึ้นจริงทางธุรกิจเพื่อเสริมสร้างให้ผู้เรียนมีทักษะในการที่จะก้าวทันตามสถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในโลกธุรกิจจริงผ่านรายวิชาการวิเคราะห์รายงานทางการเงินและนอกจากนั้นนะคะเรายังจะเสริมสร้างให้ผู้เรียนมีทักษะที่ก้าวทันกับเทคโนโลยีที่เปลี่ยนแปลงไปในยุคปัจจุบันผ่านรายวิชาระบบสารสนเทศเพื่อการตัดสินใจทางการบัญชีซึ่งจะทำให้ผู้เรียนสามารถที่จะ เป็นนักบัญชีในยุคดิจิทัลได้อย่างเหมาะสมค่ะ นอกจากนี้นะคะในหลักสูตรเรายังมีรายวิชาหรือชุดวิชาที่เรียกว่าโมดูลที่จะช่วยในการเน้นย้ำองค์ความรู้ในเชิงลึกให้กับผู้เรียนนะคะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของโมดูลรายวิชาที่เกี่ยวข้องกับการปฏิบัติงานทางการบัญชีขั้นสูงนะคะซึ่งก็จะมีเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับการสอบบัญชีมาตรฐานการบัญชีแล้วก็ในส่วนของการภาษีอากรต่างๆซึ่งก็จะเหมาะกับผู้เรียนที่ต้องการจะเตรียมตัวเป็นผู้สอบบัญชีรับอนุญาตหรือผู้สอบบัญชีภาษีอากรในอนาคตหรือแม้กระทั่งผู้ปฏิบัติงานในวิชาชีพบัญชีก็สามารถจะใช้องค์ความรู้หรือประยุกต์ใช้องค์ความรู้ในการที่จะแก้ปัญหาในองค์กรธุรกิจจริงๆของตัวเองได้เป็นอย่างดีค่ะและในโมดูลที่2นะคะก็จะเป็นชุดวิชาที่เกี่ยวข้องกับการกระบวนการวิจัยทางการบัญชีเพื่อการตีพิมพ์ค่ะซึ่งในโมดูลนี้ก็จะเน้นให้ผู้เรียนสามารถที่จะผลิตผลงานวิจัยทางด้านการบัญชีและสามารถที่จะนำผลงานวิจัยนั้นไปตีพิมพ์เผยแพร่ในวารสารทางวิชาการในระดับชาติและระดับนานาชาติได้ซึ่งก็จะเหมาะกับผู้เรียนโดยเฉพาะในกลุ่มของคณาจารย์ในสถาบันอุดมศึกษาต่างๆตลอดจนนักวิชาการบัญชีในองค์กรภาครัฐซึ่งจะต้องใช้ ในเรื่องของผลงานวิจัยไปขอตำแหน่งทางวิชาการในระดับที่สูงขึ้นต่อไป นอกจากนี้ในหลักสูตรเรายังมีคณาจารย์ที่มีความเชี่ยวชาญในสาขาต่างๆทางด้านการบัญชีมากมายและยังมีวิทยากรพิเศษจากหน่วยงานองค์กรชั้นนำระดับประเทศไม่ว่าจะเป็นภาครัฐและภาคเอกชนเช่นผู้สอบบัญชีจากองค์กรหน่วยงาน Big 4 หรือทางผู้เชี่ยวชาญในสภาวิชาชีพบัญชีก็จะเข้ามาร่วมให้ความรู้แลกเปลี่ยนประสบการณ์กับผู้เรียนซึ่งจะทำให้เป็นที่มั่นใจได้ว่าการมาเรียนหลักสูตรบัญชีมหาบัณฑิตคณะวิทยาการจัดการมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ของเราจะทำให้ผู้เรียนได้รับองค์ความรู้อย่างเต็มที่ทั้งในเชิงทฤษฎีและเชิงปฏิบัติจากผู้ที่มีประสบการณ์จริงและสามารถที่จะนำไปปรับใช้กับการปฏิบัติงานในวิชาชีพบัญชีของตนเองได้อย่างเหมาะสมมีประสิทธิภาพและมีประสิทธิผลต่อไปค่ะ
ที่นี่เหรอคะหลักสูตรบัญชีมหาบัณฑิตที่วจก.นะคะ เริ่มแรกก็ไม่ได้มี plan ซะทีเดียวว่าตัวเองจะเรียนต่อปริญญาโททางบัญชีด้วยนะคะแต่ว่าด้วยช่วงจังหวะเป็นโอกาสดีๆนะคะว่าในขณะนั้นเนี่ยตัวเองสอนอยู่นะคะณสถาบันการศึกษาที่หนึ่งแล้วก็บังเอิญว่าไปเห็นมีข้อมูลนะคะขึ้นมาว่ามีที่มอ.เปิดตัวที่เป็นหลักสูตรบัญชีมหาบัณฑิตอันนี้ด้วยนะคะก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นเป็นโอกาสดีๆของชีวิตในการที่เรารู้สึกว่า เราน่าจะไปต่อได้ไกลกว่านี้นะคะแล้วด้วยตัวหลักสูตรเองหลังจากที่เราได้เข้าไปศึกษาดูนะคะหลายๆจุดของตัวหลักสูตรก็จะมีเน้นในเรื่องของตัวที่เป็นโมดูลทั้งในตัวที่เป็นวิชาชีพบัญชีภาษีตลอดจนตัวที่เป็นระเบียบวิธีวิจัยนะคะซึ่งก็อาจจะตรงกับด้วยตัวสายงานเราในส่วนที่เป็นทางวิชาการทางการศึกษาอยู่แล้วค่ะ โดยณจุดนั้นเป็นต้นมาก็เลย ไหนๆถ้าเรามีโอกาสได้ไปต่อสักทีไม่ลองก็เสียดายแย่บางทีคำถามในหัวเราเราอาจจะบอกว่าเราจำเป็นจะต้องลงทุนในการที่ลงเม็ดเงินด้วยลงแรงด้วยลงเวลาด้วยในการที่มาเรียนต่อเอ๊ะแล้วฉันจะคุ้มกับสายอาชีพคุ้มกับสิ่งที่ฉันทำอยู่หรือเปล่าถ้าเรามองอย่างนั้น เราทำเท่าเดิมเราก็จะเป็นได้แค่เท่าเดิม แต่ถ้าคุณมีทัศนคติที่บอกว่านอกเหนือจากการที่เราจะทำงานณแค่จุดจุดนี้ เรา ให้อะไรกับที่นี่ได้มากกว่านี้บ้างหรือเปล่า มันก็อาจจะเป็นจุดเปลี่ยนดีๆของชีวิตในอีกครั้งหนึ่งในสายงานค่ะ การเรียนในหลักสูตรในคลาสป.โทใช่ไหมคะ อย่างที่เรา ชาวบัญชีเองก็ทราบกันดีพอสมควรอยู่แล้วว่าในตัวที่มันเป็นวิชาชีพเรามันจะมีข้อมูลที่มันปรับเปลี่ยนมีมาตรฐานอัปเดตมาทุกปีรวมถึงตัวที่มันเป็นกฎหมายทางภาษีเองก็ดีนะคะในส่วนที่เป็นการจัดการเรียนการสอนก็จะมี ทางหลักสูตรเองก็จะได้เชิญผู้เชี่ยวชาญจากภายนอกนะคะที่มีประสบการณ์ตรงในเรื่องนั้นๆมาทำการแชร์ประสบการณ์มาทำการสอนในลักษณะเหมือนการมาเล่าให้ฟังเหมือนคนเป็นพี่มาสอนน้องนะคะสามารถที่จะเข้าถึงได้สอบถามได้ มันก็อาจจะดีกว่าในการที่เราจะ อบรมออนไลน์หรือว่าการตำราศึกษาในตัวที่เป็น theory เป็นทฤษฎีนะคะ กับการที่เรามีผู้เชี่ยวชาญมีคนรู้จริงมาเล่ามาแชร์ประสบการณ์ให้ฟัง เรื่องราวในกรณีศึกษาต่างๆอาจจะ ทำให้เราเข้าใจและเข้าถึงในตัวที่เป็นวิชาชีพได้ดีกว่ามากค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเกรซนะคะ นางสาวปณิชาเดชนบดินทร์นะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่บ้าน MAcc นะคะ ก็อยากจะบอกว่าการเรียนปริญญาโทเนี่ย อย่างที่ทุกคนทราบดีนะคะ คือมันจะเป็นการนำปริญญาตรีเนี่ยมา ทำให้มัน advance ขึ้นก็คือเอาสิ่งที่เราเรียนมาเนี่ยมาบูรณาการกัน เราจะได้เรียนทั้งในส่วนของเรื่องการสอบบัญชีนะคะ การควบคุมภายใน corporate governance นะคะ แล้วก็เรื่องที่สำคัญเลยก็คือเรื่องการวิจัยบัญชีนะคะ ที่ซึ่ง เราจะต้องให้ความสำคัญมากๆ เพราะว่าการที่เราเนี่ย จะเรียนจบให้ทันเวลานะคะ พร้อมเพื่อนแล้วก็ตรงตามเกณฑ์ที่เขากำหนดไว้เนี่ย เรื่องสำคัญเลยก็คือเราจะต้องทำวิจัยให้จบ นะคะ ซึ่งการทำวิจัยเนี่ยคือมันเป็นเรื่องของการแบ่งเวลาให้เป็นนะคะ แล้วก็เรื่องการมีความรับผิดชอบต่อสิ่งที่เราทำนะคะ ก็จะทำให้เราเนี่ยเรียนปริญญาโทไปได้แบบ ไม่มีปัญหาอะไรนะคะ ก็ ถือว่าประสบความสำเร็จไปเกินครึ่งแล้วนะคะ ถ้าเกิดเราตั้งใจเรียนนะคะ เชื่อว่าทุกคนที่เลือกตัดสินใจมาเรียนปริญญาโทนะคะ ก็ น่าจะมีความตั้งใจนะคะ แล้วก็ทุ่มเทในระดับหนึ่งมากพออยู่แล้วนะคะ ก็เลยเชื่อมั่นนะคะว่าทุกคนเนี่ยสามารถเรียนได้อย่างประสบความสำเร็จแน่นอนนะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจนะคะ ให้ทุกคนสู้ๆนะคะ เชื่อว่าทุกคนทำได้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ